เตรียมตัว ไปครับ
เอาและออกสตาร์ทมาครับมีการติดเล็กน้อยครับสำหรับทางด้านของโอซีดนะผม อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งและทางด้านของจุ๊บจุ๊บขึ้นบันไดเอายังไงครับผมโดนโอซีดไล่บี้ขึ้นมา โอ้โหเอาแล้วมีควีนเอ็มไปดึงดอกโอ้โห
เอามีการกดคุยเอ็น ซี
อาจจะยังไล่ทางด้านโอซีดได้อยู่ฮะยังไม่ห่างกันมากครับยังอยู่ในจอเดียวกันแล้วโอซีดก็ไปติดทางด้านของคอบันไดสะพานขอโทษทีนะครับผมก็โดนนำกันไปครับ ตอนนี้เป็นทางด้านจุ๊บจุ๊บนะนำอยู่แต่ห่างกันไม่มากนะฮะสำหรับตรงนี้ยังแซงกันได้อยู่ฮะ
ครับผม
แล้วโอซีดเนี่ยมีการหมุนจอแบบว่าไม่ใช่มุมปกติด้วยนะฮะผม
ใช่
เล่นแบบว่า จะจำเหลี่ยมจำ map ได้หรือเปล่าฮะเดี๋ยวต้องดู
เอ๊ะมีการหมุนจอคืนมาเล็กน้อย
อะไรหมุนจออ่าแล้วมีคนตกบ้านนะผม อ่ะออกทางเดิมนะครับผมตรงนี้ตกอีกทีหรือเปล่า
โอ้โหเอาแล้ว
นอกอีกที แต่จอเขาโหลดไวครับผมไม่เป็นอะไรมากนะโอ้โหดูเหมือนว่าโอซีเนี่ยจะติดโอ้โหแล้วตกมาโอ้ my god
เกมดับ
แล้วเกมแพ้นะผมโอ้โหแย่เลยฮะ ตรงนี้ ยังไง
Enter ก่อนครั้งหนึ่งครับให้มัน Enter password เปล่าๆไปก่อนครั้งหนึ่งครับอ่า
อ่าเดี๋ยวมาดูว่าจะไล่กลับมาทันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ทางด้านของ ตัวจุ๊บจุ๊บเนี่ยนะฮะเพิ่งผ่านรอบแรกไปฮะไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอ้แย่แล้วฮะโอ้โห โอ ที พี อีกยาวเลยครับผมโอ้โห
โอ้
ไอ ดีนี้นะอ่ะแต่ถือว่าพิมพ์ โอ ที พี ได้ไวฮะ ยังไงโอ้ย
ที่ต้องบอกว่าโดนน็อกรอบไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ
ใช่ครับอ่านี่ตกบ้านอีกแล้วอันนี้ก็คือน็อกรอบแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
ต้องดูเลยว่าจะมีอะไรผิดพลาดใหญ่ๆนะฮะสำหรับทางด้านของชุบจุ๊บให้เขาเนี่ยโดนทางด้านของตัวโอซีไล่บี้ขึ้นมาได้หรือเปล่าฮะโอ้ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากฮะจังหวะนี้ ยังไงฮะผ่านรอบที่สองครับแต่ว่าโอซียังอยู่รอบแรกนะฮะโอซีต้องการอีกสองรอบเลยนะฮะผม
แต่ว่า
ตรงนี้
จอมาแล้วค่ะคุณเวย์
โดนน็อกรอบไปแล้วนะครับ
อะไรอะไรนะครับคุณเมี่ยง
จอมาแล้ว
ต่อมาแล้วโอเคครับ
อ่ะ โอเคมาดูกันต่อครับผม ตรงนี้ฮะทางด้านของจุ๊บจุ๊บจะเข้าเส้นชัยอย่างไร้มนทินได้หรือเปล่าสำหรับโอซีนะก็ยังแข่งต่ออย่างสปิริตนะฮะ ยังเผื่อหวังว่านะฮะทางด้านของจุ๊บจุ๊บเนี่ยจะมีอะไรผิดพลาดขึ้นมานะฮะ ดูกันต่อไปครับผมแต่เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะของการแข่งขันแล้วนะครับสำหรับทางด้านของจุ๊บจุ๊บ โอซียังต้องการอีกหนึ่งรอบนะครับผม ยังไงสภาพตรงนี้ โอซีไปต่อรอบที่สามครับส่วนทางด้านของจุ๊บจุ๊บหาทางลงเพื่อเข้าเส้นชัยกันอยู่ และก็ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ
ครับผมก็ผู้ชนะในคู่ที่ห้านะครับรอบที่สองก็คือจูป้าจุ๊บนะครับได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับผม